คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดอกเตอร์จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าประเภทของความโกรธมีอะไรบ้างนะคะ และสาเหตุที่ทำให้เราโกรธค่ะ เป็นเพราะอะไรค่ะ มาในคลิปนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าเมื่อโกรธแล้วค่ะ แล้วเราเป็นคนที่เรียกว่าหัวร้อนด้วย จะทำอย่างไรดีนะคะ ชวนกันคุยก่อนค่ะว่าคนส่วนใหญ่มักจะถามคำถามนี้นะคะว่าโกรธแล้วจะทำยังไงดีตอนช่วงสถานการณ์ของความโกรธ ต้องเรียกว่าโอ้โห ถ้าไปจัดการช่วงนั้นค่ะ จะเป็นช่วงที่ยากที่สุดเลยนะคะ เรียกว่าถ้าทำข้อสอบเนี่ย ระดับข้อสอบอันนั้นเนี่ยเรียกว่ามหาหินมากค่ะ เหมือนกับนะคะ เรียนอยู่นะคะในระดับประถมศึกษา แต่ค่ะโดนโจทย์เขาเรียกว่าข้อสอบระดับมหาวิทยาลัยอะค่ะให้ทำ นั่นหมายความว่าอะไรคะ นั่นหมายความว่าระหว่างที่เราโกรธหรือในขณะที่เราโกรธในขณะนั้นเลยอะค่ะ มันยากมากเลยนะคะ ที่เราจะควบคุมอารมณ์ได้ค่ะ เพราะณขณะนั้นค่ะ และยิ่งเป็นคนหัวร้อนด้วยเนี่ย ตัวของเหตุผลค่ะ ไม่สามารถเอาชนะส่วนของอารมณ์ได้เลยนะคะ เพราะว่าส่วนของสมองส่วนของอารมณ์จะทำงานไวกว่ากันมากค่ะ สมองส่วนของเหตุผลนั้นค่ะ จะทำงานช้ากว่าอารมณ์เยอะมากนะคะ และเราจะเห็นค่ะว่าการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ มันทำงานเร็วยิ่งกว่าค่ะ พอเราโกรธขึ้นมาปุ๊บเนี่ย โอ้โหนะคะ เลือดลมเนี่ยมันจะตีขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็ความร้อนในร่างกายที่เรียกว่า โอ้โห มันร้อนขึ้นเลยนะคะ ขึ้นหัวจนตัวเราก็ร้อนไปด้วย บางคนปากสั่นนะคะ บางคนใจสั่น บางคนต้องตะโกนออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่ยากมากเลยถ้าเราจะไปปรับนะคะ ตอนช่วงปลายเหตุ แต่ตอนนี้ค่ะ ถ้าถามว่าถ้าอย่างนั้นแล้ว มันจำเป็นต้องปรับจริงๆช่วงปลายเหตุจะต้องทำยังไงนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ตอนช่วงปลายเหตุถ้าใครที่เขาเรียกว่าอารมณ์เสียมากๆ อาจจะต้องเตือนตัวเองก่อนนะคะว่าถ้าแย่มากๆแล้วเนี่ย อาจจะต้องพาตัวเองค่ะ ออกมาจากค่ะที่ที่เราโกรธ เพื่ออะไรคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในสถานการณ์ค่ะ ที่ถูกกระตุ้น และเรายังคงอยู่ในสถานการณ์นั้นอย่างต่อเนื่องค่ะ มันยากมากเลยนะคะ ที่จะทำให้หัวสมองเราค่ะ สามารถที่จะตัดอารมณ์ณขณะนั้นได้ ดังนั้นค่ะ ขอให้เราเปลี่ยนสถานที่ค่ะ หรือว่าออกจากสภาพแวดล้อมนั้น ดังที่เทคนิคนะคะ สมัยตอนช่วงแรกๆเลยค่ะ อี พี เก่าๆเนี่ยจะพูดถึงเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่าหยุดย้ำโยกย้ายนะคะ หยุด ที่จะย้ำหรือหยุดที่จะให้ความโกรธนั้นนะคะ แสดงออกขึ้นมาค่ะ แต่เราจะใช้วิธีการโยกย้ายก็คือโยกตัวเราย้ายสถานการณ์ไปยังที่อื่นค่ะ การย้ายตัวเองค่ะออกจากสถานการณ์เดิมนะคะ เช่นบางคนโกรธอยู่ อาจจะทำได้หลายวิธีค่ะ อย่างแรกเลยอาจจะขอ time out time out ก็คือเป็นลักษณะของการหยุดพักนะคะ สักพักหนึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนขอหยุดแค่นี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน ก็คือเราต้องเลี่ยงออกไปทันที แบบที่สองค่ะ บางคนบอกว่าพูดไม่ทันหรอก แล้วเขาจำเป็นที่จะต้องเดินออกไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นหลายๆคนนะคะ พอเขาโกรธเขาไม่พอใจค่ะ สิ่งที่คนคนนั้นทำในสายตาของคนอื่นบอกว่า อ่ะ ทำไมไม่มีมารยาท ยังคุยกันไม่เสร็จเลย แล้วเดินออกไปละ แต่คนคนนั้นที่เขาต้องเดินออกไปทันที เพราะเขารู้ว่าถ้าเขายังอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นค่ะ ระเบิดลงหนักอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นคนหลายๆคนจึงใช้วิธีการค่ะ นำตัวเองไปอยู่ที่ที่อื่นแทนค่ะ ตอนนี้วิธีการที่สองค่ะ บางครั้งเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ เรายังจะต้องคงอยู่ในสถานที่สถานที่นั้น เราจะทำอย่างไรกันดีค่ะ วิธีการค่ะที่เราสามารถทำได้ก็คือให้เปลี่ยนค่ะ กลับมาโฟกัสนะคะ หรือว่าให้ความสนใจกับ ประสาทสัมผัสทั้งห้าที่เป็นเรื่องของความรู้สึกแทนนะคะ บางคนอาจจะใช้วิธีการนะคะของการเหยียบพื้นให้แน่นขึ้น หรือกดค่ะตัวเองลงไปที่เท้าข้างใดข้างหนึ่งค่ะ ให้เรารู้นะคะว่าณตอนนี้เรากำลังเหยียบพื้นอยู่ หรือบางคนสังเกตไหมคะ คนที่โกรธแล้วโกรธแรงมากหลายๆคน เวลาเขาจะระงับอารมณ์ตัวเองค่ะ หลายๆคนนั้นจะใช้บอกว่าเขาจะใช้วิธีการจิกค่ะ จิกลงไปที่เนื้อ แต่ตรงนั้นเนี่ยต้องเรียกว่ามันก็กลายเป็นว่ามันจะเกิดแผลนะคะ แทนที่เราจะใช้เป็นการจิกค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นลักษณะของการกดหรือว่ากำมือตัวเองซะแน่นจนกระทั่งเล็บนั้นจิกลงไปที่บริเวณนะคะ มือของเราฝ่ามือเรา หรือเราจะใช้วิธีการจิกบริเวณต้นขาจนกระทั่งต้นขานั้นเราเต็มไปด้วยรอยเล็บแล้วนะคะ อยากให้เปลี่ยนค่ะ เป็นลักษณะของการกด ลงไปแทนนะคะ บางคนถ้าจะต้องใช้วิธีจิก คือใช้น้ำหนักมือค่ะ แค่กดลงไป เพราะฉะนั้นน้ำหนักมือจะกดเป็นแบบไหนก็ได้ หลายๆครั้งเราจะเห็นผู้คนเวลาเขาควบคุมอารมณ์โกรธค่ะ หลายๆคนจะใช้วิธีการของการประสานมือค่ะ แล้วก็บีบมือตัวเองให้แน่นนะคะ เป็นลักษณะของการกดน้ำหนักไปแทน เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เรานั้นนะคะ กลับมาอยู่กับความรู้สึกค่ะ ในบริเวณของพื้นผิวสัมผัสตรงนั้นมากขึ้น ถ้าเราเอามือมาประสานกันค่ะ แล้วกดให้แน่น กดแน่นปุ๊บค่ะ สักพักหนึ่งปล่อยออกเพื่อให้อารมณ์มันคลายนะคะ แล้วจึงค่อยกดแน่นใหม่แล้วค่อยๆคลายออก ดังนั้นลองสังเกตดูสิคะว่าหลายๆครั้งค่ะที่เราดูผู้นำเวลาเขาใช้วิธีการควบคุมอารมณ์ค่ะ เวลายืนอยู่หน้าเวทีค่ะ จะสังเกตว่าหลายๆคนนั้นจะมีลักษณะของมือนะคะ จะกุมหรือประสานกันอยู่ด้านหน้า และลักษณะมือค่ะ สักพักสักพักจะมีการบีบนะคะ บริเวณฝ่ามือและคลายออก หรือบางคนจะเป็นลักษณะของนิ้วโป้งค่ะนะคะ ที่มีการขยับขึ้นลงอยู่เรื่อยๆ สิ่งนี้เป็นลักษณะของการใช้ร่างกายเพื่อควบคุมอารมณ์นะคะ อย่างที่สามค่ะ ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องอยู่ในที่ที่นั้นจริงๆค่ะ ตัวของประสาทสัมผัสทั้งห้าที่จะใช้ได้อีกระบบหนึ่ง ก็คือในเรื่องของระบบของการหายใจค่ะ การหายใจนั้นนะคะ ถ้าเราจะสังเกตเมื่อเราโกรธ เราจะหายใจ ลึกไม่ได้เลย จะเป็นลักษณะของการหายใจถี่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหายใจถี่มากๆเนี่ยนะคะ แล้วคนที่โกรธแล้วทนไม่ไหว ก็จะใช้วิธีการของการก้าวร้าว อาจจะเป็นการด่าการสบถออกมานะคะ เพราะว่าการสบถออกมาการก้าวร้าวออกมา มันพุ่งลมหายใจของเราค่ะ มันเหมือนกับการหายใจออกได้แรงขึ้น พร้อมกับเวลาเราออกเสียงดังๆออกมาเนี่ย มันทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย แต่ตรงนั้นเองอะค่ะ มันอาจจะทำให้กระเทือนนะคะ ถึงความสัมพันธ์กับผู้อื่นหรือคนที่อยู่เบื้องหน้าเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือคุมในเรื่องของการหายใจค่ะ จังหวะของการหายใจเพื่อควบคุมสถานการณ์ตรงนั้น ให้หายใจเข้าออกนะคะ โดยที่ลักษณะของปากของเราค่ะ เปิดปากและให้ปากนั้นช่วยหายใจด้วยนะคะ หายใจเข้าลึก ทางจมูกก็คือออกทางปากช่วยด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีการถอนหายใจแทนก็คือ ออกมาดังๆนะคะ หรือว่าการกระแทกเสียงออกไปดังๆ แค่หยุดอยู่ที่ลมหายใจเท่านั้น แล้วก็จบ เพื่อไม่ให้ค่ะ การก้าวร้าวนั้นนะคะ เกิดความก้าวร้าวหรือว่าการด่าทอกันต่อเนื่องเรื่อยๆ แล้วรีบค่ะหมุนตัวเองออกไปทันที อันนี้เรียกว่าเป็นวิธีการแก้เป็นการแก้ปลายเหตุค่ะ แต่การแก้ต้นเหตุค่ะ อยากชวนคิดค่ะว่าจริงๆแล้วค่ะ เราเองอาจจะต้องกลับมาทบทวนนะคะ ที่หลายๆคนบอกว่าเราจะต้องตระหนักรู้ค่ะว่าเรามีอารมณ์โกรธ โกรธขึ้นตั้งแต่ตอนไหน ดังนั้นแล้วมันเหมือนกับเป็นการย้อนไปที่ต้นทางเลยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงโกรธนะคะ ซึ่งในคลิปหน้าค่ะ จะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าถ้าขณะที่เราโกรธ แล้วถ้าเราแก้ระหว่างที่เราโกรธไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วค่ะ คำว่าตระหนักรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้น แล้วเราจะแก้อารมณ์นั้นค่ะ การตระหนักรู้นะคะ จะทำได้อย่างไร และเริ่มต้นค่ะ จัดการตรงไหนได้บ้างนะคะ คลิปหน้าติดตามต่อได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ